ว่าถ้าเรามีความเชื่อเราบนที่ตรงนี้เราขออะไรก็ได้ ลองดูไหมคะ
ไม่เอากลัว ขอด้วยก็ได้ มันไม่มีมันไม่มีรสชาตินะ
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีเลยค่ะ
มีสี
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพบกับรายการ
คุณแม่จูพาเที่ยว
คุณแม่จู้ พาเที่ยว วันนี้นะคะอยู่กับเปรมนะคะและ
จูนค่ะ
ใช่ค่ะนี่เปรมกับน้องจูนอยู่กับพี่อะไรคะ
พี่สุค่ะ
พี่สุนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐวิสาหกิจชุมชนค่ะ
อ๋อรัฐวิสาหกิจชุมชนที่หมู่บ้านอะไรคะ
หินลูกเดียวค่ะ
หินลูกเดียวนะคะ วันนี้พี่สุจะพาพวกเราไปเที่ยวยังไงคะที่ไหนคะ
ล่องเรือลองโกลาที่ตรงนู้นค่ะ
ล่องเรือกอนโดล่าที่ตรงด้านหลังนี่เองนะคะ
เดี๋ยวก็เราจะไปขึ้นเรือที่ท่าเทียบเรือตรงนี้นะคะ แล้วตรงนั้นก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มในเรือ หลังจากนั้นคนขับเรือก็จะพาเราพายไปรอบๆเกาะนี้ค่ะ
อืม
ไปชมทิวทัศน์
อืม
มันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่หนึ่งที่ตรงนั้นเขาเรียกว่าหินเหลืองอะไรประมาณนี้ค่ะ
เราจะนั่งเรือคร่าวๆเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ
จากนั้นก็เซลฟี่ได้เลย
จากนั้นก็ถ่ายรูปกันตามสะดวกค่ะ แล้วก็มีอาหารและเครื่องดื่มพร้อมบนเรือค่ะ ไปเลย
ไป
และตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปขึ้นเรือกันแล้ว พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วก็ตามกันมาเลยค่ะ
คือแบบบรรยากาศรอบๆสวยมากๆเลยนะคะโอ้
ใช่ ดูสิมันแบบว่าเขียวชอุ่มตัดกับท้องฟ้าที่แบบสีฟ้า
คือ
อากาศคือเป็นใจให้เรามานั่งล่องเรือมากบอกเลย
อ่าแล้ววันนี้พี่เขาบอกว่าน้ำสวยมากๆเลยนะคะ
ที่สำคัญก็คือที่นี่นะคะเป็นของรัฐวิกิจเฮ้ยรัฐวิกิจ
รัฐวิสาหกิจค่ะ
รัฐวิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันบนเรือกอนโดล่าแล้ว
ใช่แล้วนะคะ นี่มี prop ด้วยดีมากเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังร้อนนะคะนี่
เราอยากมีร่มด้วย
เราก็จะต้าต่องยอนตรงนี้ได้
แล้วก็เราทำ
คืออุปกรณ์บนเรือมันดีมากเลยอะทุกคนแล้วก็ข้างหลังเรานะคะ ก็คือคุณพี่ที่เขาพายเรือให้เรานะคะไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
อ่าใช่ค่ะ
สวัสดีครับชื่อพี่ลุงนะครับ วันนี้พี่ลุงจะพามาดูหินลูกเดียว ถ้าเจอสองลูกแสดงว่ามาผิดที่ เฮ้ย
บรรยากาศคือดีมากร้อนก็คือกางร่มได้ที่นี่มีพร้อมพร้อมนะคะ เราจะไฟกับร่มจริงๆนะเนี่ย
มีพร้อมๆมากสำหรับคนที่แบบชอบการถ่ายรูปเก็บบรรยากาศดีๆนะคะ
ถ้ามาเป็นครอบครัวนะคะ ก็มีพร้อมนะคะสี่ที่นั่งนะคะแต่ว่ามาสวีทก็ดีนะ
อ่าใช่แล้ว
เรามาเรามา
มาเก็บบรรยากาศ
ใช่มาเก็บบรรยากาศระหว่างนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบนเรือเขามีอะไรเตรียมมาให้เราบ้าง นี่มีน้ำนะคะสี่ขวด
โอ้โหแล้วก็มีมีน้ำอะไรจูไม่แน่ใจแต่สีแบบน่ารักมากเลย
สีน่าเป็นอัญชัน
อัญชันจริงเหรอคะพี่
อัญชัน
น้องเขาจะเขียวๆนะอืมแล้วก็คือมีแบบสี่ขวดสำหรับสี่ท่านเลยนะคะ
มะนาว มี ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็ดู
มีส้มด้วย
ขออนุญาตเทเลยนะ
ได้น้องจูนจัดไป
โอ้โหทุกคนน่ารักมากอ่ะ
เออมันชิลมากเลยอะดูดิคุณดูวิว
เดี๋ยวนะ จูนมือสั่นเราขอแบบว่าเทไม่หมดก่อนนะเพราะเราจะชิมก่อน
ว้าว ชิมแล้วนะคะทุกคนเชียร์เชียร์เชียร์เย
อ่า
้
สดชื่นนะเอาจริง
มันไม่มีมันไม่มีรสชาตินะ
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีเลยค่ะ
มีสี เรามาดูปิ่นโตกันบ้างดีกว่าว่าเขาเตรียมอะไรกันมาให้เราบ้าง
โอ้ นี่ขออนุญาตเปิดเลยนะคะ
มื้อนี้มีอะไรให้เราบ้าง
โอ้
เฮ้ยเปิดมาก็เป็นขนมเลยอะฝอยทอง
โห อ่าฝอยทองกรอบนะคะ
น่าทานมาก
อ่าอันนี้อันนี้ใช่งาพองหรือเปล่า
งาพอง
นี่
หม้อเหลาบ้านเรานะคะ
โอ้นี่แล้วก็มีเต้าซอด้วย
อุ้ยแล้วก็มีเต้าซอ
อืม
น่ารักว่าแล้วเราก็แกะของเราบ้างดีกว่าคนไหน
เดี๋ยวนะเราเสกก่อนเที่ยงอ่าโผล่มาแล้วนะคะ
เพียง น้องชิงช้างสามรสอ๋อ
แล้วเราก็พกเต้าซอคู่ใจของเรามาด้วยนะคะกล่องสีชมพูที่ตุนถืออยู่อันนี้นะเป็นไส้หวานนะคะ
ชิวๆอบเกลือบนเรือ
บรรยากาศดีๆก็ต้องแบบพกพาสิ่งดีๆมาด้วยเนาะ
ใช่คุณคุณลองดูบรรยากาศรอบข้างดิมันดีมากจริง
เรามีอะไรอีกคะพี่เปรม
แล้วก็เต้าซอแล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบสองรสชาตินะคะแต่ว่าเขาไม่มีข้าวอ่ะเพราะฉะนั้นเรากิน
น้ำพริกกุ้งเสียบ
เป็นขนมแล้วกัน
ร้านเราก็สามารถทานเล่นได้นะพี่เปรมถ้าทานเล่นเราแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เก็บไว้กินกับข้าวนะคะ
นี่ตัวนี้เก็บไปกินกับข้าวนะคะกินเลยดีกว่าทุกคน
เอาไงล่ะเรากินอะไรก่อนล่ะ
รออะไรล่ะ
รอ
เริ่มกับมอเหลาเลยดีกว่าอยากชิมงาพองอุ๊ย
อ่าจัดไปสิครับ
นี่ชิ้นโตมากสามเหลี่ยม
ขนมงาพองเนี่ยจะเป็นขนมพื้นถิ่นของจังหวัดภูเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ่าเพราะเหมือน
อุ้ย
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดอะบางทีอาจจะไม่รู้จักว่าพูดถึงงาพองคือขนมอะไรเนาะ
ใช่ ชิมแล้วนะคะ
เรากินอย่างนี้เลยได้ไหมอะ
ชิมแล้วนะคะ อืม
กรอบดีมาก
ดีมากดีอร่อยมาก
ไปต่อเลยไหม เหมือนจุนหิวแหละเอาจริง <laughs> อ่าแล้วอันนี้นะคะก็เป็นเต้าซอที่ทาง
อืม เรือกอนโดล่า
ทางอ่าใช่เขาจัด
จะเตรียมไว้ให้
จัดเซตไว้ให้กับเรานะคะเราจะเริ่มแล้วนะเราไม่แน่ใจว่าเป็นไส้อะไรอะ เราว่าน่าจะไส้หวานอยากกินไส้เค็มอะ
แกะเลยอยากกินไส้เหมือนกัน
ขออนุญาตนะคะแกะของทางร้านเลยเนาะเพราะว่า
อืม
เราชอบไส้เค็มนี่เราก็จะมาแกะไส้เค็มลองชิมกันดูด้วยนะคะของทางร้านเรานะคะก็จะมีเนาะหนึ่งกล่องบรรจุอยู่สิบสองชิ้นนะคะนี่เรากินทั้งคำอย่างนี้เลยเหรอ
ดี อืมอืม ดีอืม อร่อยไม่ไหว
ฟินเวอร์เต็มปากเต็มคำ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้ที่น้องถามเนี่ยเขาเรียกว่าป่ากลางเกง เอ้ย โกงกาง
ป่าโกงกางนะคะอันนี้เป็นป่าสมบูรณ์ไหมคะ
อืม
เป็นป่าสมบูรณ์สิ ถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยของปลอมมั่ง
อืม
ป่าชายเลนแห่งนี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำตัวน้อยๆ กันคลื่นแรงๆที่ซัดเข้าฝั่ง และกันสึนามิได้ด้วยนะ
อืม
อ่ะ สูดอากาศดีๆเข้าไปให้เต็มปอดเลยนะ เพราะว่าที่นี่อ่ะ อากาศดี ดี
อ่าบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ลดโลกร้อนนะคะ
ขนมอร่อยไหมคะพี่เจน
ขนมอร่อยมากเลยน้องจูนบรรยากาศคือดีมาก
เนาะ มากับเพื่อนก็ดี มากับครอบครัวก็ดี มากับคนรักก็ดีนะคะ
อืม อืมอืมอืมมาช่วงเย็นๆนะคะ คือดีมากเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ
และนี่คือหินลูกเดียวที่ชาวบ้านต่างเล่าว่าหากใครขอสิ่งใดจะสมหวังดังปรารถนา
ที่เขาบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเรียกว่าหินก้อนเดียวใช่ไหม
หินลูกเดียวใช่
หินลูกเดียวหินลูกเดียว
ใช่
ก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็
แบบนี้เราต้องทำยังไงบ้างคะ
เหมือนว่าถ้าเรามีความเชื่อเราบนที่ตรงนี้เราขออะไรก็ได้ ลองดูไหมคะ
ไม่เอากลัว ขอด้วยก็ได้
ไปแก้บนกับใครดีคะเนี่ย
แถวนี้นี่จะมีนกนกอะไรบ้างคะ
อากาศ
อู้หลายอย่างเลย สายชมนกนะคะมาได้นะคะ นั่งเรือกอนโดล่าแล้วก็เก็บภาพนกไปนะคะ คือดี
ขนมนะคะ ให้มาสำหรับทานสี่ท่านเนาะ ตอนนี้เรากินกันสองคนยังกินกันไม่หมดนะคะ
อิ่มนะคะ บอกเลย
อ่าตอนนี้นะคะเราก็ได้เนาะล่องเรือกลับไปทางเดิมที่เราได้มาเมื่อสักครู่นะคะ เสียดายอะวันนี้เรามาช้าไปหน่อยไม่งั้นเราคงจะ มีเวลาเยอะกว่านี้นะคะ เรากินขนมแล้วอะเราขอหาแบบ อะไรที่ไม่ใช่ขนมแบบกรุบกริบกรุบกริบกินบ้างได้ไหม
ลองเป็นปลาชิงช้างไหม
เราจะแกะแล้วนะ เราแกะเลยนะ
ปลาจริงจัง
เราขออนุญาตนะ ใช้มือเลย อือหือกรอบไม่ไหว กรอบจริงๆนะทุกคน ชอบความเงียบสงบนี้มากเลยค่ะ
อืม อากาศคือดีมากเลย เหมาะกับการ
พักผ่อน
ค่ะและสำหรับคนที่มาเที่ยวภูเก็ตนะคะพลาดไม่ได้เลยสำหรับการนั่งเรือกอนโดล่าที่นี่นะคะ ที่หมู่บ้าน หินลูกเดียวนะคะแล้วชมบรรยากาศดีๆนะคะ
หิน อ่าฮะ
แล้วก็อย่าลืมยังไงคะน้องจูน
และเมื่อมาถึงเมืองภูเก็ตแล้วนะคะพลาดไม่ได้เลยเนาะเมื่อเรามาเที่ยวแล้วเราก็ต้องมีของกลับบ้านติดไม้ติดมือนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องไปแวะที่ร้านคุณแม่จู้ของฝากเมืองภูเก็ตเลยค่ะ
ถูกต้องที่สุด
แล้วคือร้านเราอ่ะเพิ่ง renovate เสร็จด้วยเปิดไปเมื่อวันที่สิบสามตอนบ่ายโมงตอนนี้ก็คือ
ใช่แล้ว ใช่
เป็นร้านคุณแม่จู้โฉมใหม่เลยเนาะ
โฉมใหม่นิวคุณแม่จูนะคะ
นิวแม่จู้
ซึ่งใครที่ผ่านมานะคะ ก็แวะได้แวะซื้อของฝากได้
ใช่ร้านใหญ่โตมีที่จอดรถสวยงามมากๆเลยนะคะ
มุมถ่ายรูปก็คือดีมากปังมาก และคุณภาพของสินค้าก็คือสุดยอดนะคะ
มีสินค้าให้เลือกมากมายด้วยใช่
ผ่านจากโรงงาน ได้รับการรับรอง จี เอ็ม พี ฮาลาลนะคะ และ ไอเอส
อย
โออย
อย. ด้วยอ่า
เย่
ทางร้านแม่จู้ของเรานะคะยังมีบริการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ
ใช่นะคะ
อ่า ได้ทั้ง Facebook Line อ่า Shopee
เว็บไซต์ Shopee
Lazada
Lazada ไอจี
ได้หมดเลยค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ร้านคุณแม่จู้
ของฝากเมืองภูเก็ต
ของฝากเมืองภูเก็ตนะคะ
แล้วก็นี่เลยรายการของเราวันนี้คือรายการคุณแม่จู้พาเที่ยว
พาเที่ยว แล้วเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ รอติดตามชมกันได้นะคะ ในคลิปหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ยังไงคะน้องจูน
เราต้องขอตัวลาไปก่อน
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมานั่งเรือนะคะ ชมบรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ แล้วก็ศึกษาธรรมชาตินะคะ ก็สามารถตามได้เลยนะคะ ที่เพจล่องเรือกอนโดล่าคลองอันดามันนะคะ